นี่ครับหมอซันมีเคสให้ดูครับทุกคนดูคลิปนี้นะครับเห็นไหมครับว่าคลิปนี้คนไข้กำลังทำอะไรอยู่
啊，六和这个四之间就中
เป็นคุณหมอจีนครับกำลังรักษาคนไข้อยู่
啊，分成六个区，包括。
อ่านี่นะฮะเป็นคุณหมอจีนที่กำลังรักษาคนไข้อยู่ครับที่หมอซันไปศึกษาดูงานที่ประเทศจีนครับที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับเขาเป็นอันดับหนึ่งรักษาในคนไข้กลุ่มเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือ stroke ครับที่เกิดจากโรคหลอดเลือดในสมองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของเส้นเลือดตีบหรือเส้นเลือดแตกครับเพราะฉะนั้นครับนี่เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่หลายคนไม่รู้ครับหลายๆคนชอบใช้วิธีการรักษาโดยการทำกายภาพเนาะบางคนกินยาเนาะบางคนอาหารเสริมครับไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่ผิดครับแล้วแต่คุณครับแต่ฝังเข็มสำหรับเรานี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำคัญมากที่ใช้ในการรักษาเพราะอะไรเพราะมันจะกระตุ้นเลือดในสมองมันทำให้ลักษณะของ บี เอ็น เอฟ นะฮะนะฮะเป็นฮอร์โมนตัวนึงที่ใช้ในการ growth factor ของฮอร์โมนทำให้สมองที่มันเกิดภาวะจะขาดเลือดมันกลับมามีเลือดเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณยิ่งรักษาได้ไวยิ่งคุณรักษาได้เร็วผมบอกเลยว่ามันจะมีประโยชน์มากๆนะสำหรับเราเป็นทางเลือกแต่รู้ไหมว่าเมืองจีนเนี่ยฮะเขาฝังเข็มเป็นกิจจลักษณะเลยครับใช้ในการรักษาคนไข้กลุ่มนี้เพราะฉะนั้นครับใครที่ลองใช้วิธีอื่นๆแล้วมาแล้วไม่ work คุณลองใช้วิธีนี้ผมบอกเลยว่าผมรักษาคนไข้มาหลายเคสอาการค่อนข้างดีขึ้นเลยทีเดียวโอเคเนาะเพราะฉะนั้นครับมาเป็นกันไหมทุกคนครับเชื่อเลยครับว่าคุณหายได้ครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยแล้วเจอกันใหม่ในวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ line at drsun ตามข้อมูลนี้นะครับส่วนวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ